สวัสดีครับพบกับผมเจมส์ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคุณผู้ชมทาง ช่อง Score Addict นะครับเจอกันในช่วง ลาลีกาอัปเดตนะครับวันนี้จะไป พูดคุยกันถึงเรื่องของฟุตบอลโลกครับฟีฟ่าประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าสเปนจะเป็นหนึ่งใน 3 ชาตินะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับร่วมกันกับโปรตุเกสและก็โมร็อกโกแต่เนื่องจากในปี 2030 เนี่ยเป็นวาระพิเศษครับครบรอบนะครับ100 ปีของฟุตบอลโลกหนแรกที่จัดขึ้นเมื่อปี 1930 ที่ประเทศอุรุกวัยก็เลยจะให้มี 3 เกมแรกนะครับของฟุตบอลโลกในปี 2030 เนี่ยจัดที่อุรุกวัย 1 แมตช์นะครับจัดที่ปารากวัย 1 แมตช์แล้วก็ที่อาร์เจนตินา 1 แมตช์แล้วหลังจากนั้นจะย้ายมาเล่นในยุโรปแล้วก็แอฟริกานะครับก็คือโมร็อกโก สเปน แล้วก็โปรตุเกสนะครับทีนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของวันเวลารายละเอียดต่างๆแล้วนะครับสิ่งที่แฟนๆให้ความสนใจกันมากเลยก็คือเมื่อขยับมาเล่นในยุโรปหลังจากผ่าน3นัดแรกในลาตินอเมริกาแล้วเนี่ยสนามไหนครับที่จะได้เป็นสนามที่ใช้ในพิธีเปิดเกมแรกในยุโรปและสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือสนามไหนครับจะถูกใช้เป็นสังเวียนนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับมาดูกันก่อนนะครับสำหรับเงื่อนไขของฟีฟ่าครับสำหรับสนามที่จะได้รับอนุญาตนะครับให้จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในแต่ละเกมได้เนี่ยนะครับเกมทั่วไปจะต้องมีความจุมาตรฐานขั้นต่ำนะครับ 40,000 ที่นั่งขึ้นไปอย่างเกมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับจะต้องมี 40,000 ที่นั่งขึ้นไปแต่ถ้าเป็นในนัดรอบรองชนะเลิศนะครับจะต้องมีความจุ 60,000 ขึ้นไปนัดเปิดสนามหรือนัดชิงชนะเลิศจะต้องมีความจุที่ 80,000 ที่นั่งซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับกวาดตามองแล้วเนี่ยศักยภาพนะครับในเรื่องของตัวสเตเดียมตัวสนามเนี่ยที่สเปนมีความพร้อมมากครับความจุตั้งแต่ 40,000 จนถึง 80,000 หรือมากกว่า 80,000 เนี่ยสเปนมีอยู่ 15 สนามด้วยกันขณะที่โปรตุเกสมีแค่ 3 สนามครับก็คือโชเซ่อาเวลาสนะครับเอสตาดิโอดาลูสแล้วก็เอสตาดิโอโดดราเกานะครับแค่นั้นเองครับสเปนมีถึง 15 สนามส่วนที่โมร็อกโกเนี่ยเมืองใหญ่ๆก็จะมีสนามที่มีศักยภาพในการจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ราบัตมาราเคสนะครับตานเจอร์นะครับแล้วก็กาซาบลังกาแต่ตัวเต็งนะครับที่จะได้จัดนัดชิงชนะเลิศเนี่ยมีอยู่ 2 ที่ทายไม่ยากเลยครับก็คือคัมป์นูกับซานติอาโกเบร์นาเบวว่ากันว่าจะต้องชิงกันครับว่าใครจะเป็นสนามแรกที่ได้เปิดและใครจะเป็นสนามที่ได้ปิดในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ต้องตามลุ้นกันนะครับ
Ayuda, Jordi Alba, punto de penalti.